สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง JCPL วันนี้เราจะมาพูดถึง ประชาชนไทยใหญ่นั้น ทุกข์ระทมเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะเห็นข่าวกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี ข่าวแบบแรงงานลักลอบเข้ามานะครับ จาก ประเทศพม่าเข้าสู่ประเทศไทยเยอะขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนมันก็มีอยู่แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันจะเยอะกว่าช่วงก่อนๆนะครับ แล้วก็เราจะเห็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี พวกแรงงานที่พูดไทยไม่ได้เลยนะ เหล่านี้จะเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าแรงงานเหล่านี้เขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะเข้ามาเมืองไทยมาก่อน แต่ด้วยความที่ว่า มันเกิดการเกณฑ์ทหารขึ้นมา เขาก็เลยต้องลักลอบขึ้นมา ลักลอบหลบหนีเข้ามานะครับ แต่การเกณฑ์ทหารนั้นไม่ใช่การเกณฑ์ทหารของ ทหารพม่านะครับ แต่เป็นการเกณฑ์ทหารของไทยเอง เดี๋ยวเรื่องราวเป็นมายังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะมาเล่าสู่กันฟังนั้น ก็ขอ พูดนิดหน่อยนะครับ ว่าช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป น่าจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมมีลูกสาวต้องดูแลนะครับ เป็นคุณพ่อมือใหม่ นอนก็ไม่ค่อยอิ่มนะครับ จะเห็นตาแบบเนี้ยนะครับ ตาปิดๆนะครับ ก็นะครับ เหตุการณ์มันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือในรัฐฉานเนี่ย ทุกๆหมู่บ้านมันจะมีเจ้าของที่ดูแล ก็คือมีกองทัพที่ดูแลอีกต่างหากนะครับ แต่ในเมืองอ่ะเป็นทหารพม่าดูแลเนาะ ทหารพม่าดูแล แต่ถ้าเป็นข้างนอกอ่ะ คือซึ่งแต่ละเมืองเนี่ย หมู่บ้านที่เป็นบ้านนอกมันเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าในเมืองค่าครองชีพมันสูง อะไรหลายๆอย่าง การงานหายาก มันไม่ได้มีแบบงานโรงแรม งานอะไรอย่างเมืองไทย ก็เลยประชาชนก็อยู่บ้านนอกกันซะมากกว่า ทำไร่ทำสวนจะดูดีกว่านะครับ ซึ่งในแต่ละหมู่บ้านของบ้านนอกที่รัฐฉานเนี่ย ทุกๆหมู่บ้านมันจะมีทหารดูแล ทหาร ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้าเป็นกลุ่มของคนไตก็จะแบ่งกันเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือ SSPP ดูแล อีกส่วนหนึ่งก็คือ RCSS นะครับ ในเขตพื้นที่ไหนพื้นที่นั้นเขาจะมี คนที่ดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเขตที่ดูแลเนี่ยก็จะมีการเกณฑ์ทหารกัน แล้วแต่นโยบายของ กองทัพนั้นๆนะครับ เช่นกองทัพ RCSS ก็บางหมู่บ้านก็ขอแค่หมู่บ้านละคนเท่านั้นนะครับ หมู่บ้านละคนสองคนต่อปีนะครับ แต่ถ้าเป็น SSPP ก็จะเอาแบบแทบจะทุกบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็เลย มันจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรดี การกดดันประชาชนนะครับ ซึ่งปัญหาที่การลักลอบเข้ามาไทยนั้น มันเกิดจากพื้นที่เขตที่เคยเป็นของ RCSS เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย พอถูกทหารว้ากับ SSPP มาตีแล้วเนี่ย เขายึดได้เนี่ย ประชาชนก็ไม่กล้าอยู่ เพราะว่า SSPP ก็มีข่าวเสีย ไม่ว่าข่าวจะไปแบบทำลายประชาชนแบบนั้นแบบนี้ที่เผยแพร่ออกมาในช่วง ในออนไลน์เนาะ ในออนไลน์ก็มี ก็ทำให้ประชาชนหวาดกลัว ประชาชนก็เลยแบบหมู่บ้านไหนที่ SSPP ไปตีได้หรือว่าไปตีได้เนี่ย ประชาชนก็จะหนีกันเข้าไทยแบบจนบ้านร้างเลยนะ เขาไม่กล้าอยู่กัน ทั้งที่เป็นทหารไตด้วยกัน แต่แล้วทีเนี้ยเกิดประเด็นขึ้นมาว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยกำลัง เขาเรียกว่าอะไร กำลังตรึงกำลังกันอยู่ ตรึงกำลังกันอยู่ก็คือ RCSS ก็มีการเกณฑ์ทหาร SSPP ก็มีการเกณฑ์ทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยในเขตของ RCSS เนี่ยประชาชนเต็มใจที่จะไปทำ แต่ในเขตของ SSPP เนี่ยประชาชนจะหนีนะครับ ประชาชนจะหนี ก็เลยเกิดการทะลักเข้ามาไทย แต่ถ้าถามว่าประชาชนที่รัฐบาลพม่าเคยประกาศว่าจะเกณฑ์ทหาร ที่มีบัตรประชาชนพม่าทุกคนเป็นทหารนั้นก็ยังไม่เกิดขึ้นสักที อาจจะเป็นสาเหตุที่พ่อผมได้พูดไว้ในคลิปก่อนนะครับ ก็สาเหตุหลักๆก็มีแค่นี้แหละครับ ที่เขาทะลักเข้ามาไทยก็เพราะว่า เขตที่เคยเป็นของ RCSS นั้นพอถูก SSPP ตี SSPP ร่วมกับว้าตี ก็ในเขตนั้นก็ประชาชนก็จะหนีไม่กล้าอยู่ เพราะว่า SSPP มีข่าวเสียซะเยอะกว่าข่าวดีนะครับ ถ้าข่าวดีมีไหม มันก็มีข้อ แต่ประชาชนจะเห็นข่าวร้ายมากกว่า จะเห็นแบบในด้านร้ายๆมากกว่า ก็เลยหนีไม่กล้าอยู่ พอเกณฑ์ทหารเขาก็ไม่อยากไปเป็นทหาร SSPP เขาก็เลยหนีเข้าไทย เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ